RIDE TO SKY วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือรบที่ทรงพลังและเป็นความภาคภูมิใจของสวีเดน RBS-15 อาวุธปล่อยนำวิถีที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อการรบทางทะเลที่ทันสมัย และยังถูกใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ RBS-15 หรือ Robot System 15 เป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่พัฒนาโดยบริษัท Saab Bofors Dynamics ร่วมกับ Ericsson Microwave System จุดเด่นของมันคือความสามารถในการยิงจากแพลตฟอร์มหลากหลาย ทั้งจากเรือรบเครื่องบินและฐานยิงภาคพื้นดินทำให้สามารถปรับใช้ได้ตามสภาพการรบที่หลากหลาย ขีปนาวุธรุ่นนี้มีระยะยิงตั้งแต่ 70 ไปจนถึงกว่า 200 กิโลเมตรในรุ่นใหม่ๆ และสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำสูง แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ตาม RBS-15 ใช้ระบบนำวิถีผสมระหว่าง GPS และเรดาร์แบบ Active Radar Homing ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้อย่างชัดเจนในระยะไกล และทำการโจมตีอัตโนมัติในช่วงสุดท้ายของการบิน หัวรบของ RBS-15 มีน้ำหนักประมาณ 200 กิโลกรัม เป็นชนิดระเบิดแรงสูงแบบเจาะเกราะ ออกแบบมาเพื่อทำลายเรือรบขนาดกลางถึงใหญ่ได้อย่างรุนแรง โดยตัวขีปนาวุธจะบินในระดับต่ำใกล้ผิวน้ำ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับจากเรดาร์ฝ่ายตรงข้าม รูปลักษณ์ของ RBS-15 มีความทันสมัยตัวลำทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา มีปีกพับได้เพื่อความสะดวกในการติดตั้งและยิงจากแท่นยิงต่างๆ ความยาวโดยรวมประมาณ 4.35 เมตร น้ำหนักรวมราว 800 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับภารกิจทั้งทางเรือและทางอากาศ หนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมคือ RBS-15 Mk3 ซึ่งถูกออกแบบให้สามารถโจมตีได้ทั้งเป้าหมายทางทะเลและทางบก นับเป็นการยกระดับความสามารถของระบบอาวุธนี้ขึ้นไปอีกขั้น นอกจากนี้ยังมีรุ่นล่าสุด RBS-15 Mk4 กาเนียที่มีระบบนำวิถีอัจฉริยะและระยะยิงมากกว่า 300 กิโลเมตร พร้อมเทคโนโลยีล่องหนเพื่อลดการตรวจจับจากศัตรู ประเทศที่ใช้งาน RBS-15 ได้แก่สวีเดน เยอรมนี โปแลนด์ โครเอเชีย และฟินแลนด์ ซึ่งต่างชื่นชมในความน่าเชื่อถือและความแม่นยำของระบบนี้ สำหรับประเทศในเอเชียเช่นไทย ก็มีการใช้งานรุ่น RBS-15 ในกองทัพเรือไทยเช่นกัน โดยติดตั้งบนเรือหลวงตระกูลนเรศวร เพื่อเสริมขีดความสามารถในการป้องกันทางทะเลของไทยให้ทัดเทียมมาตรฐานสากล การปฏิบัติการของ RBS-15 ถือว่าเรียบง่ายและรวดเร็วเมื่อได้รับคำสั่งยิงระบบจะคำนวณเส้นทางบินอัตโนมัติ จากนั้นขีปนาวุธจะทะยานออกจากแท่นยิงด้วยเครื่องยนต์จรวดเชื้อเพลิงแข็ง ก่อนเปลี่ยนไปใช้เทอร์โบเจ็ตในระยะต่อเนื่องเพื่อรักษาความเร็วและความแม่นยำในการบินจนถึงเป้าหมาย เสียงคำรามของขีปนาวุธ RBS-15 ที่พุ่งทะยานเหนือผิวน้ำคือสัญลักษณ์ของพลังการป้องกันประเทศที่ล้ำสมัย เป็นหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ได้รับการยอมรับว่า แม่นยำโหดและไว้ใจได้ที่สุดในโลก และนี่คือความยิ่งใหญ่ของ RBS-15 อาวุธที่สะท้อนถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความมั่นคงของกองทัพสวีเดน รวมถึงมิตรประเทศที่เลือกใช้ระบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง RIDE TO SKY เพื่อไม่พลาดเรื่องราวของอาวุธและเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ